สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสแกป smile วันนี้นะคะเราก็จะไป vlog กันที่สระบุรีนะคะ ไปเข้าค่ายลูกแงว ตอนนี้เขานัดรวมตีห้าสามสิบตอนนี้สามสิบห้าแล้ว เช็คชื่อถึงแค่ห้าสิบจะทันไหมไปดูกันเลยบายหนักมากเลย แล้วก็เดินกันมาถึงหน้ามอแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบริเวณอ่าจุดนัดรวมพลเพื่อที่จะเช็คชื่อนะคะทุกคน โอ้ยเมื่อยอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อเลย สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือผู้ประสบภัยที่ต้องนั่งกับเรา
ประสบภัยจริง
แล้วก็คิดว่าน่าจะได้อยู่หอด้วยกันด้วย คาดว่าน่าจะได้นอนข้างกันด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ เราไปรถอะไร
ๆรถ
รถแอร์
พัดลมแอร์
แอร์ธรรมชาติ คิดว่าเราจะถึงกี่โมงจ๊ะ
น่าน่าจะไม่เกินเที่ยงเพราะยังไม่เกินอยู่แล้ว
แต่คิดว่าน่าจะเกินนะ
แล้วดูสภาพหัวพวกเราตอนนี้ค่ะ
นั่งรถแอร์เมารถ ส่วนนั่งรถพัดลมหัวยุ่งค่ะ
ไม่นั่งรถพัดลมเราก็สามารถเมาได้ อยู่ที่คนขับ
เนี่ยตือตือตือลูกหลุดค่ะ เดี๋ยวเราวับไปเจอกันที่สระบุรีกันเลยนะคะ
บ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้นะคะก็มาพักกินข้าวกันแล้ว ใช่ไหมคุณณธิดา
อยากกลับบ้าน
อากาศที่สระบุรีวันนี้เป็นไงคะ
ร้อนมากอากาศแห้งเกินคือปวดหัวเกินมากคือแบบไม่รู้จะพูดอะไรว่านอกจากอยากกลับบ้านไม่มีที่ไหนสบายเท่าบ้านกูค่ะ
บ้านณธิดานะคะ นี่
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศหอพักของพวกเรา ชาวจิตวิทยาทั้งหมดเลย
ครับทุกคนต่อมานะครับ เราก็จะเปลี่ยนชุดลำลองแล้วก็ไปรอเข้าฐานกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นฐานได้ทำกิจกรรมหรือว่าเอ่อแค่อบรมเฉยๆ ยังไงเดี๋ยวเราไว้ไปติดตามกันเลย ต่อไปเราจะไปไหนกันครับเพื่อนๆ ไปไหนกันครับ
ไปเรียนวิชาต่อไปกันค่ะ ไปกันเลย
ไปกันต่อ
กลับบ้านเถอะ กลับบ้านจริง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวันที่สองของเรานะคะ ที่อยู่ค่าย ใช่ไหมจ๊ะอ่อมมากแม่
อย่าพูดจะพูด energy
แต่อากาศตอนเช้าดีจริง อากาศตอนเช้าดีจริง เช้าวันนี้เราก็จะไปเปิดกองแล้วก็ตรวจเครื่องแบบเครื่องแต่งกายกับเอ่อตรวจที่พักว่าแบบรอบๆสะอาดไหมข้างในสะอาดไหมแล้วก็เครื่องแบบว่าแต่งตัวถูกระเบียบไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันนะคะ ตอนเจ็ดโมงตรง แล้วก็เปิดกองตอนเจ็ดโมงครึ่งมาเจอกันตรงนี้ ไปกันต่อ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมหมดไป 18 ฐาน แล้วก็ได้เบรกกันแล้วทุกคน
หน้าวันแรกกับหน้าวันนี้คน
ไม่
ต่างกัน
หน้าตอนเช้ากับหน้าตอนนี้ ไม่มันต้องดูวันแรก วันแรกที่เราอัดคลิปกันอะเราดูวันนี้ ของว่างนะคะ วันนี้ก็จะเสนอเป็นกะหรี่ปั๊บนะคะ ของขายดีจังหวัดสระบุรีเพื่อนทำอะไรก็ไม่รู้
เคลียร์งานจ้า
ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมรอบกองไฟ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่งจะจัดแถวกันเสร็จแค่นั้นเองค่ะ
หนูนั่งได้ลูกนั่งไปเลย นั่ง
โอ้
ใช่
ไปเลย
ยังไม่เสร็จดีด้วยค่ะ
นั่งไปเลย เออนั่งไปเลยนั่งไปเลย
ทุกคนคือเหนื่อยมาก แล้วมันร้อนแต่มันมีต้นไม้ แล้วหิวน้ำมากอะแม่ลืมหยิบน้ำเปล่ามาขยับอีกแล้ว ขยับเสร็จกี่โมง
ครับ
อันนี้คือตัวช่วย
ไม้งาม
ตัวช่วยในการ
เอาไปทิ้งไว้ข้างหลังก่อน เดี๋ยวตอนจะแสดงเดี๋ยวในหมู่คนแรกจะเป็นคนสั่งคนเดียวใช้คนเดียว
นั่งดูกิจกรรมรอบกองไฟ
เอาไปกองไว้ก่อนลูกส่งไปส่งไปก็พอแล้วล่ะ ส่งไปก็พอ ไม่ต้องลุกหรอก
หน้า
ส่งไม้งามไปข้างหลังครับ ส่งไม้งามไปข้างหลังครับ
ไปกันต่อ
เดี๋ยวพอจะแสดงคุณก็ส่งมา
เป็นสักขีพยาน ขอให้เราได้แสดงออกถึงความสามารถของเรา เพื่อ
สวัสดีเช้าวันที่สามค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปเปิดกองแล้วก็เตรียมเรียนอีกประมาณสามวิชามั้งแล้วก็กลับกรุงเทพกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ค่ายกันแล้ว ดูสภาพคนอยากกลับบ้านเมื่อละ <laughs> จะได้กลับแล้วจ้า
จะได้กลับแล้วจ้า
เย่เย่เดี๋ยวเราไปเปิดกองกันดีกว่าทุกคน
เราที่จะต้องทำให้เด็กในวันนี้เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาตินะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ
ทุกคน
เราก็ปิดกองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เท่ากับว่า
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปเอากระเป๋า
เรา เสื้อผ้ากระเป๋าเสื้อผ้า
กระเป๋าเสื้อผ้าเพื่อที่จะรอขึ้นรถบัสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถของเราเองบัสสาม
เฮ้ย ไม่ใช่บัตรนี้
บัสนี้
ไม่ใช่ของเรากระกระเป๋า เริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆอ้าวเออน้อยว่ะน้อยน้อยว่ะเฮ้ดีใจมากกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเอากระเป๋ากันนะคะทุกคน
แล้วเราก็จะไปรับข้าวเนาะนั่นเอง
เดี๋ยวไปเจอกันที่มหาลัยเลยดีกว่านะครับ
บายบา
บ๊ายบาย
ย
ทุกคนฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วเราอยู่บนรถบัสแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปแวะจุดอะไรนะ
เค้กบ้านสวน
ใช่ค่ะ แล้วก็ดิ่งตรงกลับมหาลัยเลยนั่นเอง
ใช่ สัมภาษณ์หน่อยรู้สึกไงคะ
อยากกลับบ้านจะแย่แล้วค่ะ
นี่บายกลับบ้านกลับบ้าน let's go ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงมหาลัยแล้ว เดี๋ยวเราเดินกลับไปหอกันเลยดีกว่านะคะ เหนื่อยมาก.